คำว่า二手แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า二ที่แปลว่าสองบวกกับคำว่า手ที่แปลว่ามือ二手แปลตรงๆตัวจากตัวอักษรเลยค่ะ ก็คือแปลว่ามือสองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น二手品สินค้ามือสองคำว่า品มาจากคำว่า商品นะคะ แปลว่าสินค้า二手市场ตลาดมือสองคำว่า市场แปลว่าตลาด二手市场ตลาดมือสองก็คือตลาดที่ขายของมือสองนั่นเองค่ะ我喜欢买二手衣服ฉันชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองคำว่า衣服แปลว่าเสื้อผ้า二手衣服ก็คือเสื้อผ้ามือสอง便宜的二手书หนังสือมือสองราคาถูกคำว่า便宜แปลว่าราคาถูก书แปลว่าหนังสือ二手书ก็คือหนังสือมือสอง